เคเกมโปรมาแจกฮังกี้ชาคโปร หน้าตาก็เป็นแบบนี้ กดตัวนี้ เรียกก็อยู่ ผมแก่เกินนะครับ แป๊บ มา เพลงเล่นเล่นกันเลย โหลดช้าว่ะ ว้าวว้าวว้าว ไอ้มึงโหลดช้าแล้ววะ โอเคเข้าไป เองเงิน ออกเกมไปดูของกันเลย ซื้อได้ยี่ห้าเพชร ซื้อเลย หายละทุกอย่างได้หมดซื้อได้ทุกอย่าง อัปเกรดให้เป็นปลาฉลามสักครั้ง แล้วต่อ เครื่องอะไรแหลกๆหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเปิดได้ เปิดไปเปิดไปเปิด เปิดได้สักหน่อยนะ โอเคมันก็อัปเดตในตัวใหม่คือก็อดซิลล่าร่างไฟนะ แล้วเป็นตัวนี้กัน เยสเท่ ซื้อซื้อ แบบต่างกันมากอะ นี่ก็จะเป็นเนสซี่ ก็อดซิลล่าแล้ว นี่คือน้องก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่าตัวเดิม ตัวเก่า พออัปเดตมัน ไม่ เนี่ยโหเปล่า ไปกันนี้กันต่อ เงินไม่มันหมด ไงเป็นไง ไง โอเคแล้วก็เอาก็อดซิลล่าตอนนี้เราไปเฉิดฉายกัน ไปเลยไปเลย คู่หู แล้วก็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 แล้ว นี่ไป นกน้ำค้าง ขอดูเซตเรื่องของโหด อะไรเลย กูจะจับนกบีบคอเขาเลย เดี๋ยวนะ ปล่อยให้มันค่ะ แป๊บหนึ่ง ลงแป๊บนึงแล้วไอ้สัตว์ไม่ไปแล้ว นี่ก็กินได้แบบ ไม่ยั้ง นี่เป็นโปรตัวใหม่ เวอร์ชันใหม่เลย บงบักไม่มีนะ เอาไหมฉลามเอาไหม เอาไหม เอาไหมเป็นไง โอ้โหคนมาเสียงมาก มาเต็มตัว โอ้ยเรือดำน้ำลงข้างบ้าน เอาละ นี่ในความสุขมือโกลง เข้ามาสำรวจแล้ว ลุงสงสัยเขาจะมาประชุมเรือดำน้ำใต้ลาใต้น้ำ เฮ้ย อันนี้มันดูแปลกๆว่ะ เฮ้ย ปีรัญญาปีรัญญาเหรอ นี่ที่ไหนอะ ลิขสิทธิ์แต่ว่าเหี้ยภาพเนี่ย ดูหน้าเนี่ย โคตรชมเบอร์ เว้ยโอ้ยสัส เฮ้ย เอซี่ แตกมั้ง โอ้โห นี่ถ้าอันนี้เต็มมันก็จะเป็นแบบเราไม่ต้องยิงมันก็จะแบบเราเดินไปกลางมันก็ตายแล้ว โกงสัตว์ โอ้โห อ้าวอ้าวเว้ย รีวิวก็ได้เล่นด้วย โอเคก็การจบคลิปแล้วเดี๋ยวเอาเกรดมันก่อน เอ้า เอาเกรดมันเอาให้ตัน ไม่วันนี้ก็ได้หรอ เอาให้เต็ม เอาให้เต็ม โอเคว่าถ้าอยากให้ใช้เกรดอื่นก็บอกมา ใต้คอมเมนต์ ตันละ โอเคก็จบไปแค่นั้นนะครับน้องๆ ขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ